โดน hunter ต่อกูตูดบานเลย
ดู hunter ต่อเลย พูดมาเลยอ่ะ
ซองจินวูซองจินวู
โดนทุกคนเลย
What the
ซองจินวู
ขอด้วย
ต่อแถวเหมือนกูไม่สวยนี่ กูได้ยินเสียง Jockey กูได้เสียง Jockey กับเสียงเสียงท้องจอกจอก
ปีเตอร์
โอ้หลังบ้านไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย กูเห็นกูเห็นไอ้สัตว์ เหี้ยหรือกูหลอนไปเองวะไม่หลอนไปเองไอ้ปรับมันมีอยู่มันมีอยู่จริงกูเห็นอยู่ เห็นอยู่นั่นไงไอ้เหี้ย เดี๋ยวสวยปอยืนตรงนั้น
อืมใช่กูยังบอกว่ากูยังอยู่ตรงนี้
โดนอีกแล้วเลยเอ้ย
กูกูไม่เห็นการเคลื่อนไหวของ ถ้าเธอกำลังรู้สึกว่า พื้นมันกำลังสั่นไหวนั่นแหละแท้ง <laughs> แท้งเธอเห็นแท้งเหรอ
คุย คุย เหี้ยเอ้ยกูกำลัง set up ของเพลินๆเฮ้ยเฮ้ย Hunter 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 สอง Hunter สอง
มาโดนไฟดิมาโดนไฟไอ้หนุ่มมาโดนไฟโอ้แม่ง ว่ามันไม่มาโดนไฟแล้วน่าจะโดนไอ้ปอ
ช่วยอะไร เหี้ย แล้วกูยืนวัดฮิวโง่ๆ
เฮ้ย Jockey ไอ้ปอ
ป้าโอ้โหเหี้ยนาทีหนึ่งกูเสีย med kit ไปอันหนึ่งอะคุ้มป่ะวะ
คือกูคิดว่า med kit แม่งมีเหมือนไม่มีแล้วตอนเนี้ย
อืม
มีแต่ก็ไม่มีเวลาฮิ
โอ้กูเดินเข้ามาแล้วกูเฮ้ย คิดจะบอกเมื่อกี้ pipe bomb ช่วยชีวิตกู
พ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย
ผม pipe bomb เหลืออันเดียวป่ะ ขึ้นมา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 
มึงเอาไปเลย
เดี๋ยว
ไม่เสียงเหี้ยอะไรวะเสียง แทงเธอเห็นแทงหรอแทงอยู่ตรงไหน
กูอีกแล้ว กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูจะเหมาทุกอย่างไม่ได้นะชีวิตกูอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย hunter สอง hunter สองสองจินวูไอ้เหี้ยสองจินวู
เลี้ยวมันโดนกูได้วะ
กูจะบอกกูตายอีกแล้วว่าไอ้เหี้ย
ตายตายมันตาย
เออ ไอ้ป๊อไอ้เจ๊
ไปแล้วไอ้เหี้ย ฮะ
มันมันยังไม่ตายนะไอ้ปอเอ้ยไอโอมันยังไม่ตายนะกูยิงกันนั้นเฉย
ไปไปไป วิ่งวิ่ง ไม่เป็นไรก่อนวิ่งก่อน
ยิงเชือก เอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นไปก่อนเลยโอมขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ไอ้ขึ้นพ่อมึงมีแท้งไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลยหนีเสือป่าจระเข้เหี้ยโอ้ยกูโดน
ไอ้เหี้ย
Hunter กูโดน Hunter สองอ๋ออ๋อ
มันจะบอก
อ๋อกูมาแล้ว
เฮ้ยเฮชิน เอา
เสียงเหี้ยเหี้ย โอ้กูโดนกูโดน
กระสุนกูหมดเลย
อุ้ย
ขี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายนี้เหี้ยสัตว์เลยว่ะแม่งกูกูเริ่มมากูโดนกูโดน
เฮ้ยน้องไม่เยอะไปหรอ
กูโดนแทงกูโดน กูโดนดึงกูโดน hunter กูโดน Jockey กูโดนแทงกูโดนแทงกูโดน hunter กูโดน Jockey แล้วกูก็ตายแล้วกูก็โดนแทงอีกเฮ้ยแทงอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยโอ้
อุ้ยเหี้ยอุ้ยกรามกรามท้องขึ้นไอ้สัตว์กรามท้องขึ้นโอ้โหแข็งไอ้เหี้ยซิกแพคขึ้น
โดน enjoy ไม่หยุดเลยเหี้ย
โดยเอนจอยไม่พักด้วยเพื่อนกู
โอ้ โห เอาชุบมาชุบได้
ไหนวะ
โอ้
โอ้โหไอ้โอมไอ้โอมโดนแทงไอ้เหี้ยตบอือ ห่วยอย่างเหี้ยเลยแมปเหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยย่างสดไอ้โอมแล้วก็ชุบแล้วก็ชุบไอ้โอมได้นะเอาจริงอะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูชุบไอ้โอมขึ้นมาตายอีกแล้วครับ
ตายเถอะ
อ้าวแล้วไอ้เลตายด้วยไอ้เหี้ย
มีระเบิดไหมมีระเบิด มีระเบิดไม่มี
เรียบร้อยไอ้ปราบ
อ่าเหี้ยให้มันได้อย่างงี้สิวะ
ระเบิดเหลือสามหนึ่ง เย้
ปราบมี molotov ไหมมีเหลือเหี้ยอะไรมั่ง
เกมโห
เก็บมุก
เออไอ้ปอ
ไอ้บอก
เฮ้ยเธอเห็นแท้งเหรอแท้งอยู่ไหนอ่ะเธอเห็นแท้งเหรอ
อยู่ข้างหลังยังไงล่ะหรือเปล่า
เฮ้ยมึงมาดิ มาดิทะเลเพลิงไอ้เหี้ยมึงมา กูกลางอาณาเขตไอ้เหี้ยกูเป็นมาไรเดอร์ริวคีไอ้เหี้ย
เธอเห็นแทงเหรอไม่
อ้อเธอเห็นแท้งเหรอ
ฉันก็เห็นที่ลอยมา
เออ เฮ้ยปุ๊บเฮชิน อะไรมึงมาดิน้องอืมอะไรมาดิมาดิน้องมาดิ
เฮ้ยเออว่ะเล่นในป่าก็น่าสนใจนะ
แทง อะกูไม่สนใจเลย
เห็นแทงเหรอ
แทงเธอเห็นแทงเหรอแทงอยู่ไหนไอ้เหี้ยสองตัว
อยู่ข้างขวามึงยังไงล่ะซ้ายขวาเลย
อ้า อ้า แล้วกูจูกแล้วกูจูก อ้า
ขอขอตูดหน่อยขอหัวหน่อยขอหลังคอขอซิลิเบล
Jockey บอกว่าโมกหน่อย ไอ้เหี้ย Jockey บอก
เล่นบัลลัมหน่อยอ๋ออ๋อ
ของของไหว ไอโอมกระสุนกูหมดไอโอม อ๋อมึงคุยอะไรอ่ะโอ้ โอ้ไอโอ้ไอโอมโอ้โหจังหวะนี้อือไอโอมโอ้โหไอโอมถือขวานตีเลยโอ้โหโอมมึงไม่กระโดดตีอ่ะมันจะได้ติดคีไอ้เหี้ย โทษโทษคนละเกมคนละเกมเฮ้ยจอก
ไม่ใช่ไหมครับไอ้ โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
อ้าวเหยียดแม่ม
Charger สองตัวพ่อมึงอ่ะ
มายังไง
โอ้โหแล้ว โอ้โหแล้วลุมซอยไอ้ปอ
อ้าวกูยิงโดน Jockey เฉยเลย แล้วใครมาตีกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วกูฮิว โอเคโอเคกูชุบมึงได้แม่งกูนึกว่ามึงอยู่ในกล่องแล้วกูชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
พิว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 
เฮ้ยมันเทรดหุ้นในมุมมืดไอ้เหี้ย สวย thank you
กันหน่อยนะ
เอ้ยอยู่ไหนแล้วไอ้เหี้ย Smoke เหรอ
ไอโอมโอมฮิวไปไปเอายาพร้อมกันฟังกูไปเอายาพร้อมกันเดินมา
เอ้าเลยไปไหน อุ้ยเหี้ย
ไอ้ Charger ข้างล่างนะ ขึ้นมาข้างบนแล้ว
ไปเอายาไปเอายาไปเอายาไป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 
เออ Spitter Spitter โอ้โหแล้วกูโดน
มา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 ยังมายังไอ้ป้าป้ามาเอายา
ไม่ไอ้เหี้ยถ้ากูไปไอ้ไอ้เลก็ซีดิ
เออเลยโอเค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 งั้นงั้นไอโอมโอมเก็บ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 แล้วรีบกลับ เก็บโอมโอมโอม
ไป tier สองน่าน่าจะแบบดีสุดแล้ว
โอม
เก็บละ
โอเคไปไปไป ไอโอมโอมโอมกลับไอป้ามา
อุ้ยเหี้ย
โอมกลับแล้วไอ้ป้ามา
มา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 กูไอ้เหี้ยเลแม่งกำลังโดน
ไอ้
ไหนวะ
พี่ชาย พี่ชายพี่ชาย
อ๋อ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 
กูโดนอีกแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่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 โอ้โห
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เป็นอะไรกับกูนั่งด่าวะโอ้โห
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามึงเห็นแท้งไหม
โอ้ ไม่
มึงเห็นแท้งเหรอเฮ้ย Jockey Jockey ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เหี้ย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 
กูรู้แทงอยู่กูรู้แทงอยู่กูรู้เข้ามากูรู้แทงอยู่กูรู้แทงอยู่กูรู้แทงกูแทงแทงกี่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 ตายเถอะตายเถอะเออ
ถอยมา
โอ้ยเบิร์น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 
เฮ้ยมันมีอีกตัวไอ้ปอ
โอ้มึงไงเชี่ยเฮ้ยแต่ห้านาทีแล้วแต่ห้านาทีแล้วมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะตัวใครตัวมันกูไปแล้ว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  เพื่อนช่วยกูช่วยกูตรงกูตรงกู
อ๋อแล้วไหนบอกตัวใครตัวมันไอ้เหี้ย
โทษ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 ที่จะกดเพลินไปหน่อย โอ้ยกูโดนไอโอมโอมโอมไอโอมเหลเลวะโอเค
ทั้งกูทั้งเลเลย
เฮ้ย
คือ
โอ้โหโอ้โห แล้วใกล้ๆกันเลยกูพูดเลย
อุ้ยโอ้โหกูปักไอ้นั่นไม่ทันไอโอมโอมช่วยช่วยไอ้นั่นก่อนโอเคสวยสวยสวย
ก็มาดิน้อง
บ้านอ๋อ
มันไปมันเดี๋ยวโทษโทษ เอาดีเอาดี on your way ว่ะไอ้เหี้ย on your way on the way ว่ะ Hunter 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 สอง Hunter สองจินบู เอ้ยกูเอ้ยไอ้เหี้ยจ็อก Hunter jogging
เอออู้ดีแต่เดี๋ยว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 เจอความมันเล่นกูแล้ว
อุ้ยโอ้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 
โอ้ย Hunter สองจินบู
โอ้ พี่ชายโอ้โหแม่งโอ้โหแม่งคอมกูไม่พักเลยโอ้โหเหี้ย
โอ้โห
กันหน่อยกันหน่อย
ก็มาดิน้องก็มาดิ
คือแบบ
ก็มาดิ
คือแบบไอ้ที่กูโดนกูโดน
ก็มาดิ
Hunter
baby ก็มาดิ baby Charger สิบสองตัว Smoker สิบสองครับ แทงหกตัว Boomer แปด
โอ้
Life is like a winding road. Sometimes we hit potholes, sometimes it's smooth. Standing at the crossroads, I stop and choose which path to take. Only my heart can decide. Some roads stretch far ahead through foggy skies that blur.